โอเค สวัสดีนะครับ ผมก็ขออภัยจริงๆที่ให้รอกันนานนะ ตอนนี้อยู่กับ MG Thailand TV นะครับ แล้วก็อยู่ในรายการ อยู่ในอีเวนต์ของสมรภูมิลวงตานะครับท่านผู้ชมนะ สมรภูมิลวงตานะครับ ก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าเลย นี่นะครับ สมรภูมิลวงตานะครับ เป็นอีเวนต์ที่ผมไม่รู้นะว่าเซิร์ฟอื่นๆอะไรเงี้ยมันมีเปล่า แต่ว่าเอาไปว่าเซิร์ฟผมเนี่ย มีนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ผมก็ ตั้งใจกันกับเพื่อนๆในกิลด์นะที่จะเอาชนะมันให้ได้นะครับ <laughs> ก็วางแผนกันมาหลายวัน เดี๋ยวต้องดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงและผลชนะไหมนะครับ คู่แข่งของเราเป็น กิลด์จากเผ่าสีเขียวนะ ซึ่งอะไรมันชื่อ VAL หรืออะไรนั่นแหละ เป็นชื่อย่อนะ พลังไม่ต่างกันมากนะของกิลด์แต่เท่าที่ผมสอดแนมกันมากับเพื่อนๆนะครับ ข้อมูลก็คือศัตรูส่ง เรียกว่าส่งผู้เข้าแข่งขันเนี่ยน้อยกว่าเว้ย เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสชนะนะครับ แล้วก็ชนะก็จะได้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูตอนท้ายแล้วกันว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะรอเล่น events สมรภูมิลวงตานะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางว่ามันเล่นประมาณไหน ผมบอกเลยว่าอันนี้คือครั้งแรกของผม แล้วก็ครั้งแรกของเพื่อนๆในกิลด์หลายคนด้วยนะ ก็จะงงๆกันอยู่นะครับ นี่นะมีการพิมพ์เดี๋ยวผมขอพิมพ์ขิงก่อนนะ พิมพ์ขิงก่อน ยอมแพ้ยังทันนะครับ แต่ว่ามันพิมพ์อไม่ได้นะ มันพิมพ์ให้เขาดูไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะเริ่มในอีกไม่กี่วินาทีนะครับ สังเกตแผนที่นะ มันก็จะมีจุดหลายๆจุดนะครับเหลืออีก10 วินาทีเท่านั้นนะครับ หัวใจหลักของอีเวนต์นี้นะครับ คือเราจะต้องไปยึดพื้นที่เว้ย เราจะต้องไปยึดพื้นที่นะครับ โดยที่พอยึดแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับไอ้ตัวแร่สีแดงๆชมพูชมพูเนี่ยผมเรียกว่าคะแนนแล้วกัน ใครคะแนนถึง100,000ก่อนก็ชนะเอาง่ายๆ ซึ่งใกล้กับผมที่สุดคือหอคอย2เว้ย เพราะนั้นเราเคลื่อนที่ไปที่หอคอย2คือเริ่มเกมมามันจะมีเวลา cooldown เห็นปะพอเริ่มปุ๊บคุณถึงจะสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็ จริงๆเคลื่อนที่ไปตรงไหนของแผนที่ก็ได้ ความใกล้ไกลก็จะทำให้ช้าลงอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็ต้องวางแผนกันให้ดีนี่ครับศัตรูเขาก็เคลื่อนที่มาเหมือนกันแต่เขาก็มาหอคอย3ซึ่งใกล้กับจุดเกิดของเขานะครับ ตรงกลางก็เป็นแกนกลางที่เป็นหัวใจที่สำคัญเพื่อที่ จะได้รับคะแนนมากกว่าตรงอื่น จุดที่ยึดได้เอาง่ายๆก็มีหอคอย1หอคอย2หอคอย3หอคอย4คือ4มุมนะฮะ4มุมนี่ไหมหอคอย2แล้วก็1มันจะมี1 2 3 4ดูในแผนที่ได้นะครับ ส่วนตรงกลาง2อันซ้ายขวาที่เป็นรูปเหมือนดวงดาวมันคือ หอคอย หอคอยสุริยะกับหอคอยจันทรานะครับก็พูดง่ายๆก็จะมีอยู่7ที่ทั้งหมดที่เราสามารถยึดเพื่อเอาทรัพยากรมาทำแต้มเพื่อเก็บชัยชนะจนถึง 100,000 point ได้นะก็คือหอคอย1หอคอย2หอคอย3หอคอย4แล้วก็ อะไรวะหอสุริยะหอจันทราแล้วก็ หัวใจตรงกลางนี่เองซึ่งตรงกลางมันจะได้เยอะสุดนะก็โฟกัสตรงกลางแต่ตรงกลางก็จะยึดยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็ตะล่อมก่อนเราอ้อมไปก่อนตรงนี้ก็ พยายามเซตกองทัพเนี่ยเดี๋ยวตอนก่อนเข้าเกมมันจะมีบอกนะให้ท่านผู้ชมอ่านนะสามารถ ยัดทัพได้ว่าจะเอาทัพม้าทัพธนูทัพหอกเท่าไหร่อะไรเงี้ยเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็เซตให้ครบ3หน่วยนะพยายามใช้หน่วยหลักในการต่อสู้แล้วก็ใช้หน่วยรอง2หน่วยในการยึดครองนะครับผมยึดครองหรือว่ารักษาการระดมอะไรเงี้ย ได้เสริมนะครับแต่ว่าเอาทัพหลักในการบวกเก็บไว้นะทัพแรงทัพที่แบบโหดๆของเราอะเอาไว้ตบศัตรูนะส่วนทัพอื่นก็เอาไว้ยึดเอาไว้อะไรอย่างนี้อันนี้ฮะแท่นบูชามันจะมีแท่นบูชาจันทรากับแท่นบูชาสุริยะ นะครับแล้วก็หอคอย1 2 3 4แล้วก็ตรงกลางนั่นเองนะ ตอนนี้เราเหมือนจะช้ากว่าศัตรูหน่อยนึงนะเพราะว่าเขาถึงหอคอย3แล้วหอคอย3คือตรงหน้าบ้านเขาอะ หอคอย2หน้าบ้านเราถูกปะแล้วทะแยงมุมบนซ้ายกับล่างขวาก็คือหอคอย1กับหอคอย4นะไม่งงเนาะ อันนี้แท่นบูชาสุริยันแท่นบูชาสุริยันก็มีกองทัพของพวกเราไปก่อกวนถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่ครับมาแล้วนะหอคอย4ก็คือเรามาถึงพื้นที่ก่อนนะครับเรามีโอกาสจะได้ก่อนนะแล้วตอนนี้เหมือนเราจะยึดครองได้แล้วนะครับดูจากข้างบนนะข้างบนเห็นไหมมันจะมีตัวเลขอยู่ใต้ ตรงตารางเห็นปะมันจะมีตัวเลขที่เป็นสัญลักษณ์ของหอคอยแต่ละอันเราได้มา1แล้วแปลว่าเราครอบครอง1หอแล้วแต่เช่นเดียวกันนะครับศัตรูก็ได้เป็น1หอแล้วเหมือนกันว่ะ เฮ้ยศัตรูได้2แล้วด้วยอ่ะเหมือนศัตรูจะได้ แท่นบูชาสุริยันไปด้วยโอ้โหบวกกันจนมืดเลย บวกกันจนมืดนะครับตรงนี้ก็มีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับนี่ศัตรูมันเลเวล28เลเวล18นี่28นี่โหดพอควรนะถ้าไม่เอาเลเวลเท่าๆกันมาเนี่ย เอาแบบ25 26มาบางทีสู้ไม่ได้นะครับถ้าเขามีทัพดินหรือทัพที่ชนะทางนะสามารถยื้อได้นานเลยทีเดียวอันนี้คือเป็นการก่อกวนเห็นปะเขาส่งมาที่หอคอย4เพื่อปั่นเราเพราะเขารู้ว่าเรามาล้อมแล้วแล้วเขามาตัวเดียว เพราะว่าอะไรด้วยครับเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเขารู้ดีว่าเขาเสียเปรียบเรื่องจำนวนนะเขาน่าจะ survey มาเหมือนเราแหละ เขามีทีมเก่งๆไม่กี่ตัวนะครับนอกนั้นก็คือจำนวนเขาน้อยกว่าเราเพราะฉะนั้นเขาต้องป่วนนะเพื่อที่จะทำแต้มตอนนี้เราออกนำเล็กน้อยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ 1,800 แล้วศัตรูอยู่ที่ 1,400 แล้วตอนนี้เราได้หอคอย2ที่ว่ะก็น่าจะเป็นหอ เดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4น่าจะเป็นหอ2กับหอ4นะเราน่าจะยึดได้สำเร็จนะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้แท่นบูชาจันทรามานะกับกำลังเข้ายึดนะแล้วก็ตอนนี้ผบ.ผมนะผบ.โบนัสผมสั่งให้เข้ากลางเพราะว่าตอนนี้เราได้2หอแล้วเราก็ได้แท่นบูชาแล้วถือว่าเป็นไปตามแผนนะครับได้3จุดตอนนี้พอได้3จุดคะแนนเราจะดีดเร็วมากๆนะครับตอนนี้ผมก็เอาทีมหลักกลับมาจากแท่นบูชาจันทรานะครับเพื่อที่จะไปบวกตรงกลางนะครับเพราะตรงกลางน่าจะมีการปะทะแน่นอนเพราะว่าศัตรูเขาคิดเหมือนเราแหละเขาก็จะเก็บวงนอกก่อนแต่ว่าศัตรูฉลาดกว่าเราหน่อยนึงคือเขาแบ่งทัพบางส่วนเข้ากลางก่อนแต่ไม่เป็นไรนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเรามีกองทัพมากกว่าแล้วก็มีเรียกว่าทัพโหดมากกว่าเขาคือเราชนะจำนวนเอาง่ายๆในสงครามเนี่ยยุทธศาสตร์ก็เป็นเรื่องนึงแต่จำนวนก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ในเกมนี้นะไม่ใช่เรื่องจริงนะ อันนี้คือเขาก็รู้ว่าแบบเหมือนคนเขาน้อยกว่าเขาก็เลยแบ่งให้มันป่วนนิดนึงเอาไปทีละ2ละ3กระจายกันไปให้เราแบบเหมือนแมวไล่จับหนูอะแต่ว่าเราก็ค่อยๆยึดตามแผนเราก็อย่าไปเล่นตามเขานะครับดูจากกราฟของคะแนนตอนนี้เรานำโด่งนะ 7,800 ต่อ 4,500 นำเกือบครึ่งนะผู้ชม เอาวะ ก็เขายังสามารถครองแค่หอ3ได้หอเดียวนะหอคอยกลางครับตอนนี้ครับเริ่มจะเกิดสงครามน่าจะมีการปะทะในอีกไม่ช้านะครับตรงหอคอยกลางนะครับท่านผู้ชมหอคอยกลางตอนนี้ทีมเราก็มาล้อมมาเยอะแล้วตัดมาภาพมาที่หอคอย4หอคอย4เมื่อกี้เหมือนจะมีคนมาก่อกวนนะครับนี่ครับหอคอยกลางครับเริ่มมีการบวกแล้วเห็นปะเขาก็แพ็กกำลังกันมาเหมือนกันแต่ดูจากเลเวลนะท่านผู้ชมเลเวลของทีมเรามัน30 up อะแต่ละคนอะแนวหน้าทีมผมอะ ก็เขา24 25 26มาอย่างเงี้ย21มาอย่างเงี้ยตายแน่นอนนะผมบอกเลยตายแน่ๆเนี่ยตีได้เลยนะผมก็ตีชิวๆนะผมเวลแค่24ก็ตีเข้าแน่นอนนะถ้าเขา21อะ โอ้ยมีคนสวนผมว่ะ มีคนสวนผมตัวนี้เป็น skill นะครับทางแถบซ้ายมือนะสามารถกดได้ซึ่ง skill ผมลืมบอกไปมันจะแยกไปตาม role ที่เราเลือกก่อนเข้าไปเล่นเกมสมรภูมิลวงตานะครับจะมีโจมตีป้องกันแล้วก็ support นะเราไม่กดอ่านดูได้มันจะมี skill แตกต่างกันซึ่งโจมตีรู้สึกจะมี skill warp ด้วยนะ warp ไปบวกนะครับ skill ก็แตกต่างกันซึ่ง ของอันอื่นนะผมไม่รู้เลยเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบป้องกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกคนก็ได้ดูไปพร้อมๆกับผมนะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันว่าครั้งแรกมันเป็นอย่างนี้นะมันทำอย่างนี้นะ โอเคไหม มาครับตอนนี้ก็เราต้องเอากลางให้ได้นะครับตรงอื่นอย่าไปสนใจนะเพราะว่าผมทำตามที่ผบ.สั่ง ไม่ว่าใครจะปั่นป่วนอะไรตรงกลางก็เราก็พยายามเติมกำลังระดมช่วยเพื่อนตีตัวที่เกะกะขวางทาง ท่านผู้ชมเวลาเล่นนะพยายามตีตัวที่เราประเมินว่าเราตีเข้านะอย่าไปพยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าพยายามเอากระดาษไปตีหินนะเข้าใจว่าไม่งั้นคุณจะเสียทหารฟรีแล้วก็เสียแบบเสียเวลาในการเดินในการอะไรเงี้ยมันต้องมีเวลากว่าจะส่งไปเดินไปถูกปะเลือกตีบ้านที่เราตีเข้าแน่ๆถึงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ส่วนตัวที่แข็งจริงๆเดี๋ยวรอต้องเรียกเพื่อนที่เก่งอ่ะมาหรือไม่ก็ต้องระดมการตีถึงจะเข้านะครับเพราะว่า บางทีแบบคุณเห็นเวล30กว่ามาแล้วคุณเวล25อย่างเงี้ยก็พยายามจะตีมันจะไม่ได้นะมันจะเสียทหารฟรีด้วยนะครับต้องค่อยๆใจเย็นๆนะอันนี้ต้องอยู่ที่การสั่งการของผู้เล่นระดับสูงในกิลด์นะครับว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงสังเกตตรงนี้นะครับเวลาศัตรูพยายามจะเดินมาจะเป็นสีแดงใช่ไหมเราสามารถเลือกเพื่อทับเนี่ยปะ เพื่อเราไปทับได้ไหมพอทับเสร็จปั๊บมันจะเดินมาไม่ได้เลยมันจะทำให้ จุดที่เขาจะเดินมา เสียเวลาฟรีคล้ายๆกับเวลาคุณเล่น World Map เวลาคุณจะเดินเคลื่อนเมืองไปไหนอะแล้วมีคนมาทับที่คุณอะมันก็จะหายไปเลยเป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งเพื่อตัดกำลังเพราะศัตรูต้องใช้เวลาเดินใช่ป่ะแล้วพอคุณไปเหยียบปุ๊บเขาก็เสียเวลาฟรีไงไม่ได้เดินแล้วเราอยู่ใกล้ๆใช่ไหมเราจะขยับแป๊บเดียวมันจะถึงก่อนแต่มันก็จะมีเรื่องของการเข้าก่อสร้างแล้วก็ cooldown การเคลื่อนย้ายด้วยนะครับดูเรื่องตรงนี้ด้วยนะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการใช้ซึ่งกิลผมอะจับทีมเลยว่าใครเป็นมีหน้าที่คอยไล่ทับเนี่ยคอยไล่ทับเลนศัตรูเห็นไหมผมก็จะคอยแจ้งถ้าเกิดผมไปไม่ได้ติด cooldown ผมก็จะแจ้งเพื่อนว่าเอ้ยพิกัดนี้มีคนจะมามีคนจะมาเข้ามาล้วงอะไรเงี้ย ก็คอยทับคอยอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ครับเหลือแค่หอคอย3นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็หอคอยกลางนะครับเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมขึ้นชื่อธงกิวเราแหละคือเขาไม่ไหวอ่ะคุณก็ดูเวลแต่ละคนที่มาล้อมเลย ตรงนี้ก็ตัวนี้มันป่วนไปเรื่อยนะไอ้เลเวล28เนี่ยกับเนี่ยคนมันจะมีคนเก่งๆอยู่รู้สึกว่าจะแค่ 3-4 ตัวนะครับสำหรับกิลสีเขียวกิลนี้นะ คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 24,000 ศัตรูอยู่แค่ 13,000 นะครับห่างกันเยอะท่านผู้ชมมีโอกาสชนะพอสมควรแล้วนะแต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้นะครับตรงนี้ ก็ ตอนนี้คือผบ.ผมสั่งตรึงกำลังนะครับแล้วก็โฟกัสหอคอย3นะครับถ้าได้หอคอย3เนี่ยโอกาสชนะแทบจะ 90% แล้วนะ เพราะว่าเขาจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหอที่จะปั่นคะแนนให้ทีมนู้นเลยอ่ะก็คือหยุดแล้วเราแบบได้คะแนนแบบเน้นๆนะโอกาสชนะแทบจะแบบผมว่า 100% อ่ะ คือมันจะตีคืนได้ไงวะ <laughs> เข้าใจปะเพราะว่าถ้าเกิดเขาแข็งแกร่งพอตีคืนได้มันจะสูสีแต่แรกไง อันนี้คือมันค่อนข้างห่างเรื่องของจำนวนคนแล้วก็เลเวลนะมันก็ชนะยากนะครับเกมนี้บอกกันตรงๆมันจะแบบยุทธศาสตร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมันก็แค่ใครจะไปตรงไหนไปตีตรงไหนแค่นั้นเองสุดท้ายวัดกันที่กองทัพอยู่ดีถ้าคุณเก่งกว่าคือพลังเยอะกว่ามันโอกาสชนะอยู่แล้วแล้วก็ผู้เล่นที่เก่งๆอ่ะก็แค่คอย warp คอยวิ่งไล่ตบตัวที่สร้างปัญหาแล้วก็ ผู้เล่นอื่นในกิลที่มีจำนวนมากๆก็มีหน้าที่แค่คอยโซนคอยตึงกำลังคอยช่วยยึดคนเก่งๆก็ไล่ตบตัวป่วนอะฝั่งนู้นมันก็ป่วนไม่สำเร็จไงมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะตอนนี้ก็มีอะไรก็ต้องช่วยแจ้งกันจริงๆผมต้องขอบคุณเพื่อนร่วมกิลด์ด้วยนะในอีเวนต์นี้หลายๆคนแบบพร้อมใจกันมากมากันเยอะมากนะ นี่แท่นบูชาจันทราก็มีตัวป่วนนะครับแต่ว่าไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเขามาเลเวลไม่ได้เยอะอันนี้มีตัวล้วงแนวหลังนะครับนี่เวล30เห็นไหม ตัวเวล30มาปุ๊บเวลามีใครมาผมจะคอยแจ้งให้เพื่อนร่วมทีมทราบว่าเพราะว่าบางทีระหว่างเล่นอยู่แล้วไม่ได้มองไงก็จะช่วยกันนะครับผมก็มีหน้าที่คอยบอก แล้วก็เดี๋ยวผมจะ นี่นะตรงนี้นะตัวนี้ที่มาป่วนนี่มีคน warp มามีผบ.ผม warp มาเรียบร้อยนะครับก็สบายใจได้ชนะอยู่แล้วนะเวลมันห่างกันเยอะตอนนี้เรามาโฟกัสที่หอคอย3กันดีกว่านะครับเพราะตรงกลางเนี่ยผมว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาได้แต่ส่งทัพมาไกลๆแต่ว่า มาล้อมไม่ได้คือถ้ามาล้อมไม่ได้เราไม่สามารถส่งทัพเข้ามายึดต่อเนื่องโอกาสได้ยากมากนะครับเพราะว่าเราก็มีทหารรักษาการอยู่ ทีนี้เขาก็ต้องถอยกำลังมากันหอคอย3ซึ่งเป็นหอคอยเดียวของเขาหน้าที่เราก็คือต้องกระทืบเว้ยเราก็ต้องมากดให้จมดินโอ้โหตรงนี้เพื่อนเราตายไปต่อหน้าต่อตาตอนนี้ผมมาถึงพอดีนะครับไม่ต้องสนตรงอื่นนะตรงอื่นมีหัวกิวเก่งๆเนี่ยคอยไปแก้ปัญหาให้อยู่แล้วนะครับ เราต้องเอามันไอ้ชื่ออะไรวะเจมส์แบ็กสเตอร์ไอ้ตัวดีเมื่อกี้มันฆ่าเพื่อนเราเลเวลเท่ากันเลยผมว่าผมสู้ได้ว่ะไม่จำเป็นต้องใช้ทัพใหญ่ด้วยซ้ำเพราะทัพใหญ่ผมเดินไปไหนไม่รู้เครียดหาเมื่อกี้แล้วก็เขาเสียความรุ่งเรืองไปเยอะกว่าผมนะมีโอกาสบินสูงกว่า ก็เดี๋ยวผมจะอัดทุกกองทัพที่ผมมีคือกองทัพ หลักผมอะแม่งเดิน2นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้ทัพไฟกับทัพดินตบเอาก็น่าจะตายละไอตัวนี้ ส่งไป ส่งเข้าไปไฟไปลูกไฟไปลุย มันตายอยู่แล้วอะนะเพื่อนคือมันก็ทัพหลักเขาก็ไม่มีเหมือนกันเพราะว่าเขาใช้ทัพหลักในการปกป้องหอคอยเขาไงเขาต้องทำหลายอย่างมากเรามาบุกเราก็ได้เปรียบนะเต็มที่ผมก็บินกลับไปเกิดนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าเขาตายปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือศัตรูทางแถวเนี้ย เขาก็ต้องเสียทัพจัดทัพมาเพื่อมาตีผมพอมาตีผมอ่ะ เพื่อนเราที่คอยจะยึดอยู่ตรงนี้ก็จะมีสเปซมากขึ้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับตีผม เวล31เนี่ยรอยึดอยู่ซึ่งใกล้จะได้แล้วนะครับกำลังจะยึดครองอยู่ศัตรูต้องพยายามมาตีผมแล้วเรียบร้อยนะครับเราได้หอคอย3แล้วนะครับตอนนี้ก็พลังคะแนนขึ้นไป 50% แล้วนะครับ มาตีผมเรียบร้อยคือผมแตกอยู่แล้วนะผมปล่อยแตกเลยเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เรียบร้อยนะครับเราได้หอคอยทั้งหมดในแผนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแท่นบูชาอะไรก็ตามตอนนี้ศัตรูเป็น0-0หมดเห็นไหมแล้วก็คะแนนขึ้นมาอยู่ที่จะ 50,000 แล้ว โอกาสชนะแทบจะ 100% แล้วนะครับแบบนี้ ที่เหลือก็แค่ไล่กระทืบไม่ให้เขามายึดนะใครเข้ามาใกล้ก็กระทืบเขาทำได้แต่ส่งทหารมาจากระยะไกลอะซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์นี่มีตัวมาป่วนเห็นปะกลางโล่มาด้วยนะครับ เวล32นะตอนนี้ warp มาเขาเป็นแนว ทัพโจมตีนะครับแบบนี้ ก็พยายาม warp มาป่วนนะ ซึ่งถามว่าทำอะไรได้ไหมก็อาจจะแค่แบบมาตบ เวลน้อยๆได้อะแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ดูดิมีทั้งเวล28เวล30อะไรของผมเต็มไปหมดเดี๋ยวเขารวมทัพกันกระทืบก็ตายนะครับยังไงก็แตก แต่ตัวเดียวน่าจะทำอะไรไม่ได้ นี่มีข้างบนนี่โหมาเกิดข้างผมด้วยนี่ผมเพิ่งเกิดมาใหม่นะ ก็พยายามจะดิ้นรนเฮือกสุดท้ายนะครับสำหรับศัตรูของเรานะครับผมก็ตีกลับไปอ้าวหายไปซะแล้ว เห็นป่ะมันทำอะไรไม่ได้นะ บางทีเลเวลห่างแค่เวล2เวลจะมาแบบอยู่กลางดงศัตรูขนาดนี้มันก็เกินไปนะครับ แต่ว่าอย่างทีมเราอย่างเงี้ยมันเวล31ไงแล้วศัตรูมัน25 24 21อย่างเงี้ยมันห่างกันเป็น10เวลนะครับเขาก็สามารถเรียกว่าไปยืนตึงตรงกลางดงตีนได้เลยอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รักษา หอคอยทั้งหมดเอาไว้เพื่อที่จะให้ point ถึงแสนแล้วก็รับชัยชนะไปนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่คนส่งกองรักษาการมารวมเรื่อยๆนะโอกาสชนะแทบจะ 100% แล้วครับตอนนี้ มาครับ ตรงนี้ก็ยังป่วนอย่างต่อเนื่องนะตรงนี้คือคนนี้คือ MVP เราเลยนะ YPTH คือก่อกวนป่วนนะไม่ต้องทำอะไรศัตรูทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องบังคับบวกอะเรียบร้อยครับก็เป็นชัยชนะของ กิลเราจนได้นะเห็นไหมเชื่อผมว่าเป็น MVP จริงด้วยครับก็ทำหลายอย่างนะคนนี้ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลมหายใจสีม่วงก็คือ point นั่นเองเราได้ถึงแสนนึงก็ชนะของเขาทำได้แค่ 17,900 นะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ก็นิดๆหน่อยๆตาม stat นะ ประมาณนี้นะหวังว่า ท่านผู้ชมจะได้อะไรนะครับสำหรับ คลิปนี้เป็นการเล่นให้ดูแหละว่าอีเวนต์เนี่ยมันเล่นยังไงสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วชนะแล้วมีเทคนิคอะไรก็แชร์บอกผมกันได้ในเซิร์ฟอื่นว่าผมไม่รู้นะว่ามันไล่เซิร์ฟหรือเปล่าหรือว่ามันเปิดพร้อมกันเป็นไทม์ไลน์เดียวกันนะนี่ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวออกไปทางด้านนอกกันก่อนจ้ะ นี่ก็เป็น map นะเป็น map สามารถเข้าไปดูข้อมูลกันได้นะครับจะมีกติกามีอะไรบอกแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยแปลเป๊ะ 100% หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูรางวัลกันนะ มีอันนี้ให้มา มีอีกไหม มีอะไรให้อีกไหมน่าจะไม่มีแล้วครับนี่น่าจะเป็นรางวัลที่ได้จากการชนะเมื่อกี้นะครับก็นี่เพชรแดง2เม็ดแล้วก็มีของเร่งต่างๆเพชรเขียว400นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MMG Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับผมและไงเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจ๊ะสำหรับคลิปถัดไปก็คิดว่าจะเป็นเรื่องของ Mysterium นะ แล้วเจอกันครับสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย